สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผม เอาวันนี้จะพามาดูวิธีการติดกล้องเล็ง ปืนลูกกรด ติดตั้งกล้องเล็งแบบบ้านๆโดยที่เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นเครื่องมือบ้านๆว่าหลายคนมือใหม่ชอบถามกันเข้ามาว่า ติดกล้องเล็งติดยังไง องศาตรงไหน ระดับอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง เป็นขั้นเป็นตอนนะครับผม ก่อนอื่น ผมจะมาอธิบายเรื่องกล้องเล็งของผมเป็นกล้องเล็งขาต่ำ การที่ใช้กล้องเล็งขาต่ำใช้กล้องเล็งขาต่ำนั้น จะช่วยในการยิงให้แม่นยำขึ้นนะครับผม ไม่ใช่ว่าแม่นยำกว่าขาสูงนะครับผม คือ ขาต่ำเราจะเผื่อน้อย ซึ่งสมมุติว่าเราตั้งกล้องไว้ที่50เมตร กากบาท ทาบเป้า50เมตรแล้วยิงเข้าเป้าพอเผื่อออกไป70เมตร80เมตร100เมตรแล้วมันจะเผื่อยากนะครับถ้าเป็นขากล้องสูงมันต้องได้เผื่อเยอะ ถ้าขากล้องต่ำมันก็จะเผื่อน้อย ขากล้องต่ำก็จะมีข้อเสียตรงที่ ต้องได้ถอดศูนย์ หลังของเจ้าปืน CZ นี้ออกนะครับผมเพราะว่ามันจะลงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมาติด ตัว เลนถ้าของใครเป็นเลน ข้างหน้าเป็นเลนเล็กๆก็ ไม่น่ามีปัญหานะครับผมแต่ของผมมันเป็นเลนใหญ่ เลยจำเป็นต้องได้ถอด และอุปกรณ์ที่เครื่องมือที่เราต้องมีก็คือ ไขควงแบนนะครับผมเอาไว้ถอดศูนย์นะ แล้วก็หกเหลี่ยม ที่ขาดไม่ได้เลยปืนปลอดภัยนะครับผมแยกแม็กแยกลูกเลื่อนแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ เป็นระดับน้ำ ลูกระดับน้ำ ลูกระดับน้ำสำคัญยังไงและเอามาจากไหนคือ ร้าน20 บาทมีขายนะครับผม เราซื้อมาเราก็มาทุบมาแงะเอาเฉพาะลูกของมันมา เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผม จะได้อธิบายง่ายๆขออนุญาตตั้งกล้องให้พี่ให้น้องได้ดู วิธีการทำ ก็ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมใครที่ เป็นมือใหม่นี่ก็จะเข้าใจดีว่า มันเป็นยังไง มันยากแค่ไหน โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะผมจะใครมีหมอนใหญ่ๆก็ใช้หมอนก็ได้นะครับผม ส่วนผม มีถุงผ้าคีริ้ว ผมก็เลยใช้ถุงผ้าคีริ้วมา วางนะครับ ให้เราวางตัวปืนแล้วก็กดลงให้นิ่งอย่างนี้นะครับผม กดลงให้นิ่งอย่างนี้ วิธีถอดศูนย์หน้านะครับเอ้ยศูนย์หลังวิธีถอดศูนย์หลังก็แค่กดตรงนี้ลงนะครับ กดตรงนี้ลง แล้วก็ ดึงศูนย์ถอยหลังมาออกมาได้เลยนะครับ ก็จะมีน็อต2ตัว อยู่ที่ฐานศูนย์นะครับ ก็ยกมา ส่วนน็อตก็เก็บไว้ที่เดิมครับกลัวหาย กลัวน็อตหายก็เก็บน็อตไว้ที่เดิม จะดีที่สุด การติดตั้งกล้องเล็ง ก็ ทำได้ด้วยตัวเองนะครับผม กลัวหายก็กันไว้ที่เดิม ก็ อันดับแรกก็ถอด ศูนย์ออกแล้วก็หาตำแหน่งนะครับ หาตำแหน่งที่ ปืนจะแน่นที่สุด ก็คือ เราก็จะใช้ เรียกอะไรนะ ระดับน้ำที่เราถอดออกมาเอาแต่ลูกมันนี่ครับมาวางบนตัวปืนแล้วเราก็ปรับระดับหานะครับผม ให้ปืนอยู่ในแนว เมื่อปืนอยู่ในแนวแล้วต่อไปก็ นำกล้องมาใส่นะครับผม โอเคอย่าไป จับแรงนะครับเดี๋ยวมันจะเคลื่อนหายไป แต่เราก็ค่อยวัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม วิธีใส่ขากล้องก็แล้วแต่ชอบใครจะใส่ขยับหน้าขยับหลัง แล้วแต่ถนัด ส่วนผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม ก็นำกล้องสวมเข้าไปในตัวปืนนะครับ เมื่อนำกล้องสวมเข้ามาในตัวปืนแล้ว ให้ทุกคนเลือกระยะของตัวเองที่ตัวเองชอบที่สุดนะครับ ชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้น ส่วนตัวผมชอบ ตรงนี้นะครับผมคือชอบแบบนี้นะครับ เลื่อนหาเอาเลยนะครับใครอยากได้ตรงไหน สำหรับตัวผมชอบตรงนี้นะครับก็คือ ตัวขากล้องด้านหลัง มาสุด แนวฐานปืน เมื่อใส่กล้องเข้าไปแล้วก็วัดระดับน้ำดูอีกทีนะครับผม วัดระดับน้ำดูอีกที เราไปจับไปอะไรมันเดี๋ยวมันเคลื่อน ก็ได้แล้วตัวปืนได้ระดับต่อไปก็มาวางบนกล้องนะครับ มาวางบนกล้อง กล้องได้ระดับไหม ถ้ากล้องไม่ได้ระดับแล้วก็ ทำการขยับตัวกล้องนะครับผม ทำการขยับตัวกล้อง พอได้ ระดับน้ำ แล้วก็ล็อก สกรูไว้ก่อนนะครับ1ตัว เมื่อล็อกสกรูไว้1ตัวแล้วก็ มาจับระดับดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ระดับเม็ดระดับน้ำเราอยู่ที่ตัวกล้องนะครับผมโอเค ระดับน้ำได้แล้ว ถ้าปืนไม่ได้ระดับน้ำก็แสดงว่า ปืนกับกล้องไม่ไปในแนวเดียวกันนะครับผม ปกติผมจะใช้2เม็ดนะครับอันหนึงวางอยู่ที่กล้องอันหนึงวางอยู่ที่ตัวปืนแต่ตัวนี้บังเอิญมันแตก แต่ผมก็มีตัวนี้ ทุบเอาก็ได้นะครับ ทุบเอาในตัวนี้ก็ได้แต่ผมขอไม่ทุบก็แล้วกัน ขอเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็จัดวาง ระดับน้ำ ตัวโครงปืนกับ ตัว กล้องต้องเท่ากันนะครับผม โอเคเมื่อได้เท่ากันอย่างนี้แล้ว คือระดับน้ำตัวในกล้องก็กลาง ตัวในปืนก็อยู่ตรงกลางก็แสดงว่าโอเคมากเลย ก็เริ่มล็อกน็อต พอล็อกน็อตเสร็จ ก็เริ่มขันจริง ก็ขันจริงเข้าไป ไม่ต้องแน่นมากนะครับผม น็อตขนาดนี้ก็ ออกแรงนิดนึงพอแล้ว บางคนขันสเกลียวรูดเลย ก็ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมแค่นี้ก็แน่นมากแล้ว เพื่อความชัวร์ครับเอาอีกทีนึง หลังจากล็อกน็อตเสร็จมีอะไรเคลื่อนไปไหนไหม ตัวระดับน้ำที่วางอยู่ในตัวปืนกับตัวระดับน้ำที่อยู่ในตัวกล้องต้องเท่ากันนะครับผม นั่นจะ หมายถึง ปืนกับกล้อง ขนานด้วยกันอย่างแท้จริง เท่ากันไหมเอ่ย น่าจะเท่ากันแล้วครับผม โอเคครับผมสำหรับการติดตั้งกล้องเล็งก็จะมีประมาณนี้นะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะถ่าย วิธีการตั้งกล้องเล็งยังไง ให้ ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดลูกกระสุนที่สุด เพราะว่าท่านมือใหม่หลายๆท่าน ตั้งกล้องเล็งนั้น ก็จะหมดกระสุนไปอยู่ประมาณสัก 1 กล่องถึง 2 กล่องนะครับ คือประมาณ 50 ถึง 100 นัด ถึงจะตั้งกล้องได้ ถึงจะตั้งกล้องเป็น ท่านที่เป็นมือใหม่ก็จะประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้า ท่านมาดูคลิปของผมแล้ว ผมเชื่อว่าท่านจะตั้งกล้องเล็งให้ แม่นและเข้าจุด โฟกัสได้ เพียงไม่เกิน 5-10 ลูกนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับผม หลังจากคลิปนี้จบลงไปแล้วคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีตั้งกล้องเล็ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ